สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปันธารีคำราช ชื่อเล่นชื่อปันปันค่ะ
ดิฉันนางสาวประกายฝันน้ำว่าชื่อเล่นไข่มุกค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะไข่มุก
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านโนนระเวียง ตำบลบึงพะไล อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ปันทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ค่ะ ได้ยินมาว่านะคะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ มีผู้สูงอายุอยู่ท่านหนึ่งค่ะ ที่นำภูมิปัญญามาใช้ในการดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่เป็นประจำเลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะไข่มุก
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ปันและทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะไข่มุก
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านของคุณยายที่จะมาให้ความรู้และสาธิตการใช้ภูมิปัญญาการต้มน้ำสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเพื่อบรรเทาอาการไข้หวัดและเจ็บคอกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในบ้านกันเลยค่ะ
ตามไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกหนูทั้งสองคนนะคะ มาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมาค่ะ พวกหนูนะคะ ทราบมาว่าคุณยายได้มีการนำภูมิปัญญามาใช้ในการดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ พวกหนูนะคะ ขออนุญาตทราบชื่อคุณยายได้ไหมคะ คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อสุจี อัครราชปีชาศาสตร์
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นแม่เพิง
แม่เพิง
โอเค ค่ะค่ะ
ค่ะ
พวกหนูขอทราบได้ไหมคะว่าภูมิปัญญาที่คุณยายนำมาวันนี้คืออะไรคะ
ฟ้าทะลายโจร
ค่ะ เป็นน้ำต้มค่ะ
เป็นน้ำต้มแก้เจ็บคอแก้เป็นหวัดลูก
อืมค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ คุณยายเป็นเอ่อการนำฟ้าทะลายโจรมาต้มใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตสอบถามคุณยายได้ไหมคะว่าไปรู้จักกับภูมิปัญญานี้มาได้ยังไงคะ
ก็รู้มาจากเพิ่นก็ทำงานตรงนี้ตะโดน ผู้ใดเจ็บผู้ใดเจ็บคอเป็นหวัดก็ไปหาเพิ่นตลอด
ค่ะ
เออ ก็เลยติดต่อกินกับเพิ่นประจำ
ค่ะ อันนี้เป็นหมอสมุนไพรเหรอคะ อยู่ในหมู่บ้าน
จ้ะ
ค่ะ แล้วรู้มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ประมาณสิบปีแล้วนะคะคุณยายก็ตั้งนานแล้วใช่ไหมคะคุณยายได้เริ่มทำตั้งแต่ที่เราได้ไปเรียนกับหมอสมุนไพรในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อค่ะจากที่ได้ฟังคุณยายนะคะก็จะได้รู้ว่าอ่าฟ้าทะลายโจรนั้นมีประโยชน์มากมายเลยนะคะซึ่งแบบว่าควรค่าแก่การที่จะสืบทอดให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไปค่ะ
โอ้เป็นตาเฮ็ดอยู่ลูกก็ดีลูกกินก็มันก็ดีเจ็บคอเป็นหวัดมันก็ดูดีขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออก็ช่วยได้
น่าน่าจะนำภูมิปัญญานี้เอ่อไปเพื่อที่จะสืบทอดแล้วก็ได้ไปประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนได้รู้จักอย่างแพร่หลายใช่ไหมคะคุณยาย
ค่ะค่ะเป็นตาเฮ็ดอยู่เอาไปสืบต่อไป
ค่ะโอเคค่ะ
อืม
จากที่ฟังคุณยายบอกมาทั้งหมดแล้วนะคะ พวกหนูก็เริ่มอยากจะทราบแล้วนะคะว่าน้ำต้มสมุนไพรฟ้าทะลายโจรของคุณยายเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงนะคะ หนูขออนุญาตคุณยายให้พาไปพาพวกหนูไปทำได้ไหมคะ
ได้จ้ะได้ได้จ้ะได้
โอเคค่ะ
ตามไปเลยนะคะ
มาลูกมามาสิพาไปต้ม
ค่ะคุณยายคะคุณยายใช้วิธีการต้มฟ้าทะลายโจรยังไงคะ
ก็ก่อไฟน้ำเดือดแล้วก็พอน้ำเดือดก็เอาฟ้าทะลายโจรลงเลยค่ะ
น้ำนี่เราใช้เยอะแค่ไหนคะคุณยาย
ก็ก็ต้มน้ำหลายก็เพื่อกินมื้อรุ่นอีก
อ๋อ
บ่แม่นกินเที่ยเดียวลูกกินซุมื้อ
ค่ะ
เออ
เราสามารถทำไว้แล้วก็กินได้หลายวันใช่ไหมคะ
กินได้ละวันค่ะ
อ๋อแล้วใบใบนี้เราใช้เยอะแค่ไหนคะคุณยายใบฟ้าทะลายโจร
ก็ปกติแม่ก็เอาเป็นหลายล่ะเอาเป็นทั้ง
เขาหล่อ
งาจริงนี่อย่างมันน่ะแม่ก็ใส่ไป
ค่ะ
อันนี้ก็นี่ซื่อๆเออใส่เลยเนาะ
ตามกำมือเนาะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ฟ้าทะลายโจรลงไปแล้วนะคะ
น้ำเดือดแล้วค่ะ จ้านี่ละใส
พี่เหลีย่วเนี่ย
พอน้ำเดือดแล้วเขามียาอย่าง
เนี่ยลุงหน่อย ได้สาว
สมุนไพรอย่างหลายๆอย่างก็เอามาใส่อีกก็ได้อืม
ค่ะ อันนี้เราก็
ได้ ร้านอายุสาวเป็นกระเทยอีกแล
รอให้มันเดือดจน
อ่าน้ำเดือด
้ว
อ่าค่ะ
นายแก่ปลาหมด
น้ำเดือดน้ำเป็นออกสี
บ่ได้บ่ได้เมียก็เป็นกระเทย
เข้มๆเขาก็กินได้สดร้อนๆแห่งดีลูก
สาว เมียเดี๋ยวนี้
ตามผู้เฒ่าเพิ่นพากิน
พี่สาวพี่เหลียว
อยู่ไฟสมัยตะกี้อะลูกสดน้ำร้อนเลยเด้
ก็มาบอก
อื
แม่เคย
ม
แต่ว่าดีเด็ก
อยู่ไฟเออ
อันนี้เราต้องรอประมาณกี่นาทีคะคุณยาย
มันหาป้า ไอ้มันป้าหัวกันนายแก่ปลาหมด
ก็ประมาณจะ
แต่ว่า
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะเราก็ต้มไว้อย่างนี้นะคะ
อืม เออต้มไว้จังซี่ล่ะลูก
ค่ะ
เขาก็ยังหู
เคี้ยวเนี่ยเนี่ยเห็นบอกออกแล้วนี่น้ำเพราะนั้นเขาก็เอาไปกินชิม รสชาติขมกล่อม <laughs> นี่ละยาลูกยา มันต้องขมธรรมดา ต้องไปกดตังค์ให้พ่อเนี่ย เอาร้าน ไอ้อะไร
ค่ะตอนนี้พวกเรานะคะก็ได้ทำการต้มฟ้าทะลายโจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันกับคุณยายเลยนะคะ ชิมเลยค่ะ
จ้ะ
อือหือ
ค่ะ ได้ชิมไปแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะไข่มุก
ดูจากสีหน้าก็น่าจะรู้เลยนะคะว่าขมขนาดไหนค่ะ ยังขมติดลิ้นเลยนะคะตอนนี้ค่ะก็อย่างที่ว่านะคะสุภาษิตไทยค่ะหวานเป็นลมขมเป็นยานะคะทุกคน
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะคุณยายคะคุณยายมีอะไรที่จะฝากถึงผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้ไหมคะเกี่ยวกับการต้มฟ้าทะลายโจรเพื่อบรรเทาอาการไข้หวัดค่ะ
ก็อยากฝากบอกว่าเด็กน้อยรุ่นหลัง เกิดในไงรุ่นก็อยากให้กินสืบต่อไป เพราะว่าเป็นยาดีอีหลี
ค่ะ
ให้กินลูกบ่อยากให้มันสูญหายไปเอออยากให้ลูกให้หลาน สอนต่อไปอีกให้ให้กินต่อไป
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็
จ้า
เอ่อภูมิปัญญานะคะ เกี่ยวกับการรับประทานสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะคะ เพื่อเป็นการสืบทอดต่อไปให้กับคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้พวกเราและคุณยายนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่าบ๊ายบาย
ฟ้าทะลายโจรจัดเป็นสมุนไพรท้องถิ่นในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินเดีย จีน ศรีลังกา และไทย ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วทวีปเอเชีย โดยนิยมนำส่วนของใบและลำต้นใต้ดินมาทำเป็นยารักษาโรค โดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่ ในประเทศไทยได้บรรจุฟ้าทะลายโจรอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติของกระทรวงสาธารณสุข ในหมวดหมู่ยารักษากลุ่มอาการของระบบทางเดินอาหารและระบบทางเดินหายใจ ฟ้าทะลายโจรเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับเป็นสมุนไพรไทยมานาน ในฟ้าทะลายโจรมีสารเอนโดกราโฟไลด์ที่เป็นตัวยาสำคัญ มีอยู่ในทุกส่วน คือ ราก ต้น ใบ ได้มีการทำการศึกษาทดลองพบว่าฟ้าทะลายโจรรักษาโรคได้หลายโรค อาทิเช่น แก้ติดเชื้อที่ทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย บิด และแก้กระเพาะอักเสบ ลำไส้อักเสบ แก้อาการไอ เจ็บคอหรือคออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ แก้ไข้ทั่วไป เป็นยาขมเจริญอาหาร
สรรพคุณของฟ้าทะลายโจร หนึ่ง ช่วยป้องกันและแก้อาการหวัด คัดจมูก ด้วยการใช้ใบและกิ่งประมาณ หนึ่ง กำมือ นำมาต้มโดยใช้ไฟปานกลาง ต้มกับน้ำดื่มสะอาด รับประทานก่อนอาหารวันละสองครั้ง เช้าและเย็น หรือในขณะที่มีอาการ สอง ช่วยแก้อาการไอ ลดน้ำมูก และช่วยฆ่าเชื้อที่จมูก ด้วยการนำใบมาทำเป็นยาผง แล้วใช้สูดดม สาม ฟ้าทะลายโจรมีรสขมมาก โดยความขมจะเหนี่ยวนำ ช่วยทำให้มีการหลั่งของน้ำลายออกมามากขึ้น ทำให้ชุ่มคอ สี่ ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจ ข้อควรระวังในการใช้ฟ้าทะลายโจร หนึ่ง ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเกิน สาม เดือน เนื่องจากจะเป็นพิษต่อตับ สอง หญิงมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงที่จะรับประทาน เนื่องจากอาจเป็นสาเหตุให้มดลูกบีบรัดตัว ส่งผลให้เกิดภาวะแท้ง สาม ฟ้าทะลายโจรอาจกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ไวต่อการทำงานมากขึ้น เช่น ในผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคลูปัสหรือโรค เอส แอล อี ในภาษาไทยเรียกว่าโรคแพ้ภูมิตนเอง และโรคข้อรูมาตอยด์ โรคเหล่านี้จึงไม่ควรรับประทานสมุนไพรฟ้าทะลายโจร สี่ ผู้ที่รับประทานยาเป็นประจำ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานฟ้าทะลายโจรทุกครั้ง เนื่องจากยาบางชนิดอาจเกิดปฏิกิริยาต่อกันของยาและสมุนไพร เช่น ยารักษาโรคความดันโลหิตสูง ยากดภูมิคุ้มกัน ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาต้านเกล็ดเลือด
มีวารสารที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับฟ้าทะลายโจร โดยคุณธรรมรัตน์ บุญสูง และคณะ ได้ทำการศึกษาเรื่องการศึกษาปริมาณแอนโดรกราโฟไลด์ในส่วนต่างๆของฟ้าทะลายโจร ในระยะเก็บเกี่ยวที่ต่างกัน จากอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งได้กล่าวถึงการนำฟ้าทะลายโจรไปใช้ประโยชน์ไว้ว่า หนึ่ง การรับประทานยาผงฟ้าทะลายโจรเพื่อรักษาโควิด สิบเก้า โดยยึดขนาดรับประทานที่มีงานวิจัยว่าช่วยลดโอกาสการเกิดปอดอักเสบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมของแอนโดรกราโฟไลด์ต่อวัน นาน ห้า วัน ควรรับประทานขนาดต่ำสุดวันละ สองจุดแปด กรัม หากเป็นยาผงจากใบของต้นแก่ หรือวันละ สามจุดเก้ากรัม หากเป็นยาผงจากใบของต้นอ่อน โดยอาจรับประทานในรูปแบบการชงในน้ำอุ่น ดื่มทีเดียวหมด โดยไม่ทิ้งกาก หรือยาแคปซูล สอง การรับประทานใบฟ้าทะลายโจรสด เนื่องจากใบมีขนาดและน้ำหนักแตกต่างกันมาก การรับประทานใบสดควรใช้วิธีชั่งน้ำหนัก โดยควรรับประทานให้ได้วันละ สิบเก้าจุดหก กรัม หากเป็นใบจากต้นอ่อน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ใบ หรือใช้ สิบสี่จุดศูนย์ กรัม หากเป็นใบจากต้นแก่ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบ สาม การรับประทานฟ้าทะลายโจรในรูปแบบยาต้ม หรือน้ำชาใบสด แนะนำให้รับประทานฟ้าทะลายโจรรักษาโควิด สิบเก้า ในรูปแบบยาต้ม ตามชนิดของส่วนเหนือดินที่ใช้ เช่น หากใช้ส่วนเหนือดินของต้นแก่หนึ่งต้น ที่หนักประมาณ แปดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ต้มเคี่ยวในหม้อจนเดือด และเหลือน้ำหนึ่งลิตร จะมีปริมาณแอนโดรกราโฟไลด์ออกมาในน้ำ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เวทบายเวท ของน้ำหนักพืชสดที่ใช้ นั่นหมายความว่า หากดื่มยาต้มนี้หนึ่งแก้ว หรือ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร จะได้รับปริมาณแอนโดรกราโฟไลด์ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ห้า มิลลิกรัม หากจะดื่มรักษาโควิด สิบเก้า ก็ต้องดื่มวันละประมาณ สอง แก้วครึ่ง ไม่แนะนำให้รับประทานน้ำชาใบสดรักษาโควิด สิบเก้า เพราะจะได้รับแอนโดรกราโฟไลด์ในขนาดต่ำเกินไป